ถ้าพูดกันแบบเอาแบบ บ้านๆเนาะ เงินกู หน้ากู งานเหนื่อยมาทั้งชีวิตอะตื่นมาอยากมองหน้าเอ้ยหน้ามึงสวยอะกูดีใจอะมันเป็นกำลังใจให้เราตัวเราให้รางวัลกับตัวเอง
ค่ะ
ทำงานมาโอ้โหกี่สิบปีแล้ว 30-40 ปีแล้ว ทำศัลยกรรมที่ประเทศไทยอะเราไม่ถูกโฉลก เราทำ10 อย่างต้องใช้คำว่าเราพลาดทั้ง10 อย่าง
โอ้
อันนี้คือเรื่องจริงอันนี้คือสัตว์จริง
พี่ส้มลองยกตัวอย่างได้ไหมว่า10อย่างที่มันพลาดมัน
โอ้พี่เล่าแล้วฮามากแต่ตอนนั้นพี่ไม่ฮาเลยพี่ทำนม
อืม
หมอคะอยากทำหน้าอกค่ะ อยากได้เล็กๆเพราะเราโครงสร้างใหญ่
อืม
คุณส้มเล็กไม่ได้คุณส้มต้องนมใหญ่ค่ะ
อืม
เขาก็พูดนู่นนี่นั่นแต่ว่าเอางี้กับคุณหมออยากได้เล็กหน่อยละกันไม่อยากได้ใหญ่สรุปแล้วหมอก็ทำให้ใหญ่
เออ
อ่ะขัดใจหนึ่งละแต่ขัดใจสองคือ คุณหมอคะต้องนวดไหมคะไม่ต้องนวดครับของเราไม่ต้องนวดเลยครับกลับมาเฮ้ยทุกอย่างมันก็โอเคเหมือนจะไม่ต้องนวดไปมานมแข็งค่ะ
เป็นบล็อก
จับนมเหมือนจับหัวเข่า
โอ้โห
เป็นข้างขวาไปหาหมอหมอบอกว่าโอ๊ยไม่เป็นไรครับคุณส้มขึ้นเตียงเลยครับขึ้นเตียงเวลาที่เราเตียงสระผมเนี่ยหัวจะสูงอันนี้หัวจะต่ำเขาจะปรับต่ำแล้วเขาก็เดินมาคุยกับเราจับจับจับนมจับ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  เขาจับแล้วเขาก็ใช้มือเขาเนี้ยกระแทกนมเราเนี่ยตรงเนี้ย
อืม
นมเนี่ยปึ้งเนี่ยกระแทกคางแตกอะ
จริงเหรอฟาดขึ้นมาอย่างเงี้ย
ปุ้งปุ้งอย่างนี้เลยอะคือหน้านี้แบบปูดาวเต็มท้องฟ้ารู้เลยว่าเลือดมันซ่านอยู่ในตัว
เออ
อันนี้จะบอกว่าที่ไทยไม่ใช่หมอเก่งๆไม่มีนะตอนนั้นเราอาจจะแบบ ไม่ไปเจอหมอเก่งๆจนกระทั่งล่าสุดพี่ก็ได้หมอดีที่ประเทศไทยพี่ก็ทำที่ประเทศไทย
ก็คือแก้มาแล้วสวยงาม
แก้แล้วสวยงามแล้วการทำศัลยกรรมหนึ่งโชคสองถ้าคนที่แบบมูเขาจะดูแม้กระทั่งเวลาที่หมอจะลงปลายมีดสามที่สำคัญที่สุดอ่ะอย่าดูที่รีวิว
อ่าฮะ
ถ้าเขาบอกว่าคนนี้สวยขอนัดเจอคนนั้นคุย มากกว่าหนึ่งคนขอคุยกับหมอหนึ่งไปดูเอกสารหมอว่าเป็นหมอศัลยกรรมจริงไหม ย้อนกลับไปดูรีวิวของเขาเป็นยังไงคนที่เขาทำเป็นยังไงเสาะหาให้ได้ เพราะว่าเงินกว่าจะหามาได้มันยากเย็นเนาะแล้วต้องมาเจ็บตัวแล้วต้องมาเสียตังค์บางคนถึงกับเสียชีวิต
อะค่ะเป็นดาราหน้าใหม่ตลอดเวลา
ค่ะยังไงคะพี่
<coughs> บ้านเราอากาศมันแปรเปลี่ยนเนาะบางทีร้อนมากร้อนน้อยอะไรเงี้ยพอหน้าเราเป็นหน้าอยู่แบบนี้พอเราไปเกาหลีปุ๊บอุ้ยมันโดนกระทบความเย็นมันก็เป็นไปได้ที่จะแปรรูป
อ่า อ่า อ่า
อุณหภูมิเปลี่ยนอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออ
หน้าเหมือนดินน้ำมัน
จริงๆเราก็คือแบบชิวๆเวลามีคนทักแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ส้ม
ก็จริงๆแล้ว ที่ทำเนี่ยต้องบอกว่าเราไม่ได้ติดศัลยกรรมเนาะแต่เราติดใจอะ
ค่ะ อ่า
ชอบ
พอเรา
หล่อใช่ไหมคะ
เฮ้ยทำไมรู้อะคะ
เอ้ย
จริงๆแล้วพอเราไปปุ๊บเนี่ยเรามีปัญหาเพราะว่าแก้มเราแตกตั้งแต่3 ขวบ
ค่ะ
พอเราอายุมากขึ้นเนี่ยมันก็เริ่มตกตกตกมาตลอดมันทำให้ปากข้างนี้ตกลงมานี่คนที่ไม่รู้คิดว่าโอ้ศัลยกรรมแล้วนะปากเบี้ยวเปล่า กูเนี่ยตกเก้าอี้เนาะ
อ่
เออ
ตั้งแต่3
า
ขวบนี่พออายุมันเนี่ย ผิวอ่างคนเรามัน50-60มันก็เริ่มหย่อนคล้อยหย่อนคล้อยเนาะแรงโน้มถ่วงเราจะสู้แรงโน้มถ่วงได้ไงเราก็ต้องเอามีดหมอมาช่วย
ค่ะ อ่า
อืมอืมอืม
คือไม่ปฏิเสธเลยว่าถ้าใครจะบอกว่าไปทำมายอมรับเลย
พี่ว่ามันโกหกไม่ได้เนาะไม่สตอดีกว่าเนาะ
พอพูดถึงเรื่องแบบทำหน้าหรือแบบว่าไปดึงหน้าอะไรเงี้ยบางคนอาจจะมองในเรื่องของแบบ ลบอะไปด้านลบ
จริงๆแล้วอะ ถ้าพูดกันแบบเอาแบบ บ้านๆเนาะ เงินกู
อ่า
หน้ากู งานเหนื่อยมาทั้งชีวิตอะตื่นมาอยากมองหน้าเอ้ยหน้ามึงสวยอะกูดีใจอะมันเป็นกำลังใจให้เราตัวเราให้รางวัลกับตัวเองทำงานมาโอ้โหกี่สิบปีแล้ว
ค่ะ
30-40 ปีแล้วทำเอางี้ดีกว่าถ้าพูดกันง่ายๆคือคลอดแพลดออกมาเนี่ยถ้าทำงานได้ตั้งแต่เกิดก็ทำแล้วเพราะเป็นคนชอบทำงาน
เออ
แสดงว่ามีคนแซะเยอะเหรอคะ
ฉัน ไม่มีส่วนมากเจอคนชมแบบ ดูแล้วสดชื่น ถ้าในวัยเดียวกันอาจจะมีอารมณ์แบบว่าเอ้ยมึงอย่าใกล้กูอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอิจฉาอิจฉานิดนึงสวยเกิน
อ่า เพราะว่าสวย
มึงจะเด้งไปไหนอะไรอย่างเงี้ยมึงจะใส่ไปไหนอะไรอย่างงี้อารมณ์
เออ
แล้วจริงๆตอนนี้เราพอใจยังคะหรือคิดว่าเดี๋ยวอีกมันต้องมีระยะเวลาของมันอะไรเงี้ยว่า
แบบนี้ จริงๆระยะเวลาของมันก็มีค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ความพอใจ
อ่า
เราพอใจมาตั้งแต่เราที่ไปเหยียบเกาหลีแล้วเราทำเกาหลีเราพอใจแต่ความพอใจของเราพอเราทำปุ๊บมันพอใจแต่หมอบอกว่าคุณจะพอใจมากกว่านี้นะเพราะมันมีนวัตกรรมตัวใหม่นะคะคุณส้ม
อ่า
ฉีดยาต่อ
อัปเกรด
หมอฉีดยาต่อ
อย่างผิวดูแลผิวว่าเอ้ยทำไมแบบผิว56แล้วทำไมผิวแบบยังรูขุมขนกระชับเขาก็บอกว่ามันมีตัวใหม่นะคะคุณส้มตัวนี้มันชื่อ Exosome 3D มันคือการฉีดผิวกระจกนะเอามาหลอกกูอีกแล้วหลอกกูอีกแล้ว
อ่
อ่า
มันเพิ่งมาค่ะเนี่ยพอหลุดจากโควิดมาปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันมาใหม่เอี่ยมเลยซึ่งประเทศไทยยังไม่มีมัวรอช้าเลยนะคะ
า
ทำแม่ทำ
ทำไหม
เจ็บจัด
เคยมีรู้สึกว่าทำแล้วมีพลาดแล้วรู้สึกเราไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ดั่งใจ
ไม่เป็นไปตามที่คิดเลย
คือถ้าพูดแบบ ไม่โลกสวยนะ เราอาจจะทำศัลยกรรมที่ประเทศไทยอ่ะเราไม่ถูกโฉลก เราทำ 10 อย่างต้องใช้คำว่าเราพลาดทั้ง10
อ๋อ
อย่าง
อืม
อันนี้คือเรื่องจริง อันนี้คือสัตว์จริง
พี่ส้มลองยกตัวอย่างได้ไหมว่า10อย่างที่มันพลาดมัน
โอ้พี่เล่าแล้วฮามาก แต่ตอนนั้นพี่ไม่ฮาเลย พี่ทำนม
อืม
หมอคะอยากทำหน้าอกค่ะ อยากได้เล็กๆเพราะเราโครงสร้างใหญ่
อืม
คุณส้มเล็กไม่ได้ คุณส้มต้องนมใหญ่ค่ะ
อืม
เขาก็พูดนู่นนี่นั่น แต่ว่าเอางี้กันคุณหมออยากได้เล็กหน่อยละกันไม่อยากได้ใหญ่ สรุปแล้วหมอก็ทำให้ใหญ่
เออ
อ่ะขัดใจหนึ่งละ แต่ขัดใจสองคือคุณหมอคะต้องนวดไหมคะ ไม่ต้องนวดครับของเราไม่ต้องนวดเลยครับ กลับมาเฮ้ยทุกอย่างมันก็โอเค เหมือนก็ไม่ต้องนวดไปมานมแข็งค่ะ
เป็นบล็อก
จับนมเหมือนจับหัวเข่า
เออ
อืม
เป็นข้างขวาไปหาหมอ หมอบอกว่าโอ๊ยไม่เป็นไรครับคุณส้มขึ้นเตียงเลยครับ ขึ้นเตียงเวลาที่เราเตียงสระผมเนี่ยหัวจะสูง อันนี้หัวจะต่ำเขาจะปรับต่ำแล้วเขาก็เดินมาคุยกับเรา
อ่า
จับจับจับนมจับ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  เขาจับแล้วเขาก็ใช้มือเขาเนี้ยกระแทกนมเราเนี่ย ตรงเนี้ย
อืม
นมเนี่ยปึ้งเนี่ยกระแทกคางแตกอะ
จริงเหรอฟาดขึ้นมาอย่างเงี้ย
ปุ้งปุ้งอย่างนี้เลยอะคือหน้านี้แบบปูดาวเต็มท้องฟ้า รู้เลยว่าเลือดมันซ่านอยู่ในตัว
เออ
ทำสดๆนะคะ และหมอเนี่ยหมอแบรนด์ดังด้วยแต่เราไม่พูดถึงเขาก็ปรารถนาดีกับเราเนาะเสร็จแล้วยังไม่พอค่ะ ฉีดยาชาจื้อ กูไม่ชาหรอกกูเจ็บ
เออ
สายยางเจาะจึ๊บดูดเลือดไหลฟืดพันพันโหดไหม
เออ
พัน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 ปึ๊บไหลนอนอยู่ประมาณสัก2-3 ชั่วโมง จนแบบไม่หยุดแล้ว เป็นไง
ออกไม่ได้
และนี่เจออ่ะ
กว่าจะสวย
ข้างนี้ละคะคุณหมอต้องนวดไม่ต้องเลยครับคุณส้มโอเคแล้ว กลับไปอุ้ยทุกอย่างอุ้ยตายแล้ว เออสาธุมันก็คงมีบ้างอะเนาะเล็กๆน้อยๆก็ไปถามน้องที่แบบทำด้วยกันเขาไม่เป็นไรเลยเขาทำสวยโอเคเลย หลังจากนั้นปุ๊บข้างนี้ดี ข้างนี้มาแล้วครับ ทีนี้ไม่แข็งเปล่า ดันขึ้นดันขึ้นแบบนี้ครับ เดินมาพี่เท่งถามว่าคุณนึกว่ามึงอุ้มเด็กมา
มันไม่เท่ากัน
ใช่
มันอยู่อย่างนี้
มันไม่เท่ากัน มันดันขึ้นมาอย่างนี้ แล้วใส่เสื้อสายเดี่ยวไป กูก็มองว่ามึงอุ้มเด็กมา
อ๋อมันหัวเด็ก
คือนมมันใหญ่มันเหมือนหัวเด็ก ทำไงอ่ะ มันสูงขึ้นมาอย่างนี้ไปหาหมอ หมอคะ เอาออกค่ะ
เออ
หมอบอกว่าเอาออกทำไมคุณส้มมันออกไม่ได้
เออ
ออกแล้วมันไม่สวยมันต้องมีเวลาพักฟื้นคุณต้องทำงานไม่ได้ เอางี้ละกันเดี๋ยวหมอทำให้ไม่นะคะ มึงจะมาต่อยหน้ากูด้วยนมไม่ได้นะคะ คือเล่าตัวนี้มันฮามันสนุก
เออ
หมอบอกว่าก็วางยาสลบหลับปุ๊บเขาก็ทำให้เรียบร้อยแล้วพัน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 เขาบอกว่าที่มันดันขึ้นมาเนี่ยเพราะซิลิโคนมันลอยขึ้น ฉะนั้นเขาจะเซาะด้านล่างนี้เขาจะเกิดตรงนี้นิดนึงแล้วก็ขยับนมลงมา หมอพูดทุกอย่างมันเป็นเรื่องเล็กหมดเลย โอเคค่ะทำตามนั้นออกมาสวยงามค่ะ
อืม
ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี3 เดือนผ่านไป ไอ้ที่เขาบอกว่าเซาะให้มันต่ำลงมาสรุปแล้วนมเนี่ยตกไปอยู่ตรงนี้ค่ะ
จะลงเอวแล้ว
นมสูงข้างหนึ่งต่ำข้าง
จะลงเอวแล้ว
เฮโคดไหม
เออหัวเด็ก
เจอมาหมด
เด็กหัวกลับเด็กหัว
เด็กหัวตกค่ะเด็กจะคลอด
เออ เออจริงๆนะตอนนั้นคือเสียค่าเสียหายไปทั้งหมดเท่าไหร่ที่ทำ
เราเนี่ยมีพี่ผู้ใหญ่เนี่ยเขาแนะนำไปแล้วเขาก็ขอภาพเราซึ่งสมัยก่อนเป็น10
เออ อ๋อ
ปีเนาะเขาขอภาพคุณส้มมาทำที่นี่นะ แค่นั้นเองเราไม่ได้เสียตังค์คุณหมอเขาน่ารักเราเห็นเจตนาของเขาเจตนาดีหมดเลยแต่นั่นแหละพี่บอกว่าพี่ไม่ถูกโฉลกแค่นมเนี่ยพี่แก้4
อ่า อ่า
รอบ
อ่า
อื มอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่า เรากลับไปทำศัลยกรรมอีกครั้งหนึ่งเพราะบางคนทำแล้วกลัวก็เลยแบบไม่อยากทำแล้ว
มันไม่ทำไม่ได้แล้วเพราะมีลูก2 คนแล้วแล้วตอนนั้นพอออกปุ๊บนม ผู้หญิงทุกคนจะเป็นนะถ้ามีลูกแล้วพอเอาซิลิโคนออกปุ๊บเนี่ย ถ้าพูดง่ายๆ หัวนมก็เขี่ยสะดืออะ
ยัง
เออ
ถูกไหม มันก็ต้องตัดมันก็ต้องเปลี่ยนมันต้องกระชับพี่ก็เลยคิดอ่ะเอาไงดีก็ต้องร
ค่ะ
อทุกอย่างเซ็ตเข้าที่แล้วก็หาหมอดีๆเก่งๆอันนี้จะบอกว่าที่ไทยไม่ใช่หมอเก่งๆไม่มีนะตอนนั้นเราอาจจะแบบ ไม่ไปเจอหมอเก่งๆจนกระทั่งล่าสุดพี่ก็ได้หมอดีที่ประเทศไทยพี่ก็ทำที่ประเทศไทย
ก็คือแก้มาแล้วสวยงาม
แก้แล้วสวยงามแล้วตอนนี้ถ้ามีผัวก็นมชี้หน้าผัวแล้ว
เออแสดงว่าการทำศัลยกรรมนอกจากมีเงินแล้วต้องมีโชคด้วยมีดวง
ถูกอันนี้สำคัญหมอเดียวกันทำทุกอย่างเหมือนกันเดินเข้ามา2 คนทำทุกอย่างเหมือนกันหน้าตาจมูกปากทำทุกอย่างเหมือนกันแต่คนออกมาแล้วมันไม่สวยเท่าไหร่แต่คนนึงเหมือนแบบ
อืม
นางฟ้าเดินได้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบนี้
อ่าอ่า
แต่ของพี่ส้มทำล่าสุดหลายคนก็มองว่าหน้าเด็กลงไปเรื่อยๆเรามันมีความปลื้มปิติตรงไหนที่รู้สึกว่าเรามีวันนี้จนรู้สึกว่า
พี่ก็แบบเหมือนเสาะหาจนเจออ่ะคือไปเกาหลีอ่ะถ้าย้อนไปก็คือทางบริษัท Workpoint เนาะทำรายการก็มีโอกาสไปกับผู้บริหารก็ไปแบบเสาะหาอะไรเงี้ยก็เลยได้โรงพยาบาลนี้มาพอเราไปบ่อยไปบ่อยปุ๊บเนี่ยเราก็โตขึ้นเราก็เลยเสาะหลายๆโรงพยาบาลเราก็จะรู้ว่าหมอคนนี้โรงพยาบาลนี้เก่งอะไรซึ่งเราจะบอกว่าคุณชอบจมูกทรง baby line ถ้าคุณไปหาหมอที่ทำจมูกทรงแขกแล้วคุณบอกคุณอยากได้ baby line คุณไม่มีทางได้เพราะว่าลายเส้นลายมือมันเหมือนลายเราเขียนหนังสือ
อืม
รอยกรีดหมอรอยเย็บหมอมันคือลายมือของเขาลายเส้นของเขาเราไปแปลเปลี่ยนไม่ได้ฉะนั้นเราก็จะเจาะลูกค้าบอกถ้าคุณต้องการแบบนี้เรารู้ค่ะคุณต้องไปโรงพยาบาลนี้และหมอคนนี้เท่านั้นเดี๋ยวเราจองคิวให้
อืม
แบบนี้
อย่างในไทยเองที่ผ่านมามันมีเรื่องของการทำศัลยกรรมแล้วเสียชีวิตพี่ส้มเอง
ใช่
รู้สึกยังไงกับเหตุการณ์แบบนี้บ้าง
คือพี่ไม่อยากบูลลี่แล้วไม่อยากบาฟเนาะเพราะว่าเรามาทำเป็นเอเจนซี่อย่างนี้ด้วยการทำศัลยกรรมหนึ่งโชคสองถ้าคนที่แบบมูเขาจะดูแม้กระทั่งเวลาที่หมอจะลงปลายมีดสามที่สำคัญที่สุดอ่ะอย่าดูที่รีวิว
อ่าฮะ
ถ้าเขาบอกว่าคนนี้สวยขอนัดเจอคนนั้นคุย
อื
มากกว่าหนึ่งคนขอคุยกับหมอหนึ่งไปดูเอกสารหมอว่าเป็นหมอศัลยกรรมจริงไหม ย้อนกลับไปดูรีวิวของเขาเป็นยังไงคนที่เขาทำเป็นยังไงเสาะหาให้ได้ เพราะว่าเงินกว่าจะหามาได้มันยากเย็นเนาะแล้วต้องมาเจ็บตัวแล้วต้องมาเสียตังค์บางคนถึงกับเสียชีวิต
อืมเหตุการณ์นี้มันกระทบกับธุรกิจของพี่ส้มด้วยไหมคะ
เออไม่กระทบไม่กระทบคือของพี่เนี่ยพี่ต้องบอกเลยว่าโรงพยาบาลที่เกาหลีหลังจากที่พี่ดีลมาเนี่ยใช้เวลา8 ปีนะคือต้องบอกว่าหมอประสบการณ์เนี่ยหมอเกาหลีพี่ความรู้สึกว่าพี่ ปลื้มใจหลายอย่างเลยมีอยู่เคสหนึ่งทำจมูก650,000
โอ้โห
ตั้งแต่พี่ส่งลูกค้ามาเป็นจมูกที่แพงที่สุด
บาทหรือวอนครับ
ไม่ค่ะบาทค่ะ
ว่า
โอ้โห
650,000 บาทเป็นจมูกที่แพงที่สุดแต่ทำที่เมืองไทยมาแล้ว8 ครั้ง และเป็นหมอแบรนด์ดังๆในไทยด้วยน้องเขาไม่มีความมั่นใจเลยเขาต้องใส่แมสตลอดก่อนที่จะโควิดจะมาอีก และเป็นคนที่หน้าตาดีแต่จมูกนะรูจมูกตกมาข้างหนึ่งที่มี reference ด้วยตกมาข้างแบบนี้ไปหาหมอคุยหมอบอกว่าโหหมอพูดไปแล้วหมอส่ายหน้าไปบอก คือหมอไม่อยากจะคิด600,000เป็นเงินไทยคือไม่อยากจะคิดเป็น650,000เลยนะแต่หมอบอกว่าคุณส้มใช่ไหมว่ามันยากมาก
เคสแก้
อ๋อมันคือเคสแก้
มันคือเคสแก้แล้วหมออธิบายให้ฟังว่ามันเป็นผ้าที่ยับ ยุยี่แบบนี้และหมอต้องนั่งแกะทีละปมหมอต้องนั่งแกะทีละปมให้ผ้ามันคลี่ ให้ผ้ามันคลี่จมูกเนี่ยข้างในมันเป็นผังผืดมันเหมือนขยะเราต้องเคลียร์ขยะทีละเปาะทีละเปาะให้มันคลี่ก่อนหมอทำจมูกคนนี้ตั้งแต่ที่ส่งลูกค้าคนนี้ทำ6 ชั่วโมง
อืม
ซึ่งจมูกเนี่ยทำไม่เกินชั่วโมงครึ่งเสร็จละอันนี้6 ชั่วโมง
แต่ออกมา
ออกมาคือสวยเลยสวยน้องเนี่ยตอนที่ขณะที่ consult เนี่ยน้องร้องไห้ กลัวหมอไม่ทำให้แพงเท่าไหร่ก็จ่ายซึ่งเขาไปคุยที่เมืองไทยเมืองไทยคิดเขา800,000
โอ้โหมันคือเคสแก้
อืม
มันคือเคสแก้ทำมาแล้ว8 ครั้ง
ก็คือแก้แล้วแก้อีกใช่ไหม
ครั้งนี้ครั้งที่9แก้มา8 รอบอ่ะ
แปลว่าครั้งนี้อยู่ตัวแล้ว
เออ
สวยแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ดูได้เลยอาจจะต้อง
อืม
แต่หน้าแพงมากเลยจมูก
ปิดหูปิดตา
ไอของพี่ส้มเองอาจที่ว่าจะจบที่เมื่อไหร่ดีคะกับการทำศัลยกรรม
พี่จบแล้วพี่จบแล้วค่ะตอนนี้อะค่ะพี่ไม่ได้อะไรแล้ว
เออ
พี่จบนะถ้าหมอจะจบกับพี่อะ
<laughs>
พี่กลัวหมอจะผิดใจพี่
มีตัวใหม่มาอย่างเงี้ยเหรอคะ
เออ
<laughs>
เพราะว่าบางคนบอกว่ายิ่งทำยิ่งเติมเหมือนว่ายิ่งถ้าพูด
จริงๆอันนี้ไม่จริงหรอกไม่
ถึงขั้นเสพติดนะ
มันหยุดไม่ได้ไง
จริงหรอกไม่จริงโถทำหนึ่งเสียตังค์ป่ะ
อืม
อย่างน้อยเอาคุณมี นู่นนี่นั่นคุณอาจจะเสียน้อยหน่อยแต่ค่าเดินทางคุณก็เสียนะ
เออ อืม
ถูกค่าพักฟื้นคุณก็เสีย
อืม
เงินด้วยเสียเวลาด้วยถูกไหมทีเนี้ยตอนนี้ในวัยนี้เนี่ยอาจจะมีแบบโอเคฉีดผิวบำรุงผิวเลเซอร์นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยมีแต่ว่าถ้าจะไปศัลยกรรมมันคงไม่ศัลแล้วล่ะมันไม่มีตรงไหนให้ศัลแล้ว
อืม อืม อืมสิ่งที่แพงที่สุดของพี่ส้มคืออะไร
ที่แพงที่สุดบนหน้าพี่เหรอจริงๆแล้วมันรวมกันหน้าพี่เนี่ยสับเสร็จเลย อยู่ที่1,300,000
อื
พี่จะบอกว่าเวลาลูกค้าดิวมาพี่ถามว่าต้องการเป็นธิดาชาวบ้านไหมคะถ้าธิดาชาวบ้านคืออยู่ที่ประมาณ 500,000
อ่า
อ่า
ถ้าเป็นมิสแกรนด์ก็ 800,000 ขึ้น
อ่า
ถ้าเป็นยูนิเวิร์สก็คือต้องล้าน up ค่ะ
อ่าอัน
เออ
อยากได้สวยแบบไหน
นี้คือ universe เลย
ก็คือเป็นจักรวาลไปเลย
แบบนั้นเลยคือสวยทุกอณูเลยคือล้านบวกบวกอาจจะเป็น2
อ่า
ล้าน3 ล้านแล้วแต่
แล้วจุดไหนแพงสุดกับพี่ในร้านร้านสาม
อืม
รักษาของพี่จริงๆแล้วมันก็แบบเล็กๆน้อยๆนะมันราคาจะไล่เลี่ยกันดึงหน้าอยู่ที่ประมาณ 300,000 จมูกของพี่ก็อยู่ที่ประมาณ 280,000 อันเนี้ยฉีดไขมันก็อยู่ที่แสนกว่าบาท Endotine ตรงนี้ก็อยู่ที่ ประมาณ 120,000 Endotine ใต้ตาก็อยู่ที่ประมาณ 160,000โอ้หลายเอ็นแล้วเนาะ
อ่า
หลายเอ็นนู่นนี่
เออ
อันนี้อยู่ที่เกาหลีหมดเลยใช่ไหม
เออ
เกาหลีหมดเลย
แต่พี่แต่
หน้านี้เนี่ยเกาหลีให้มา
เออแต่เราก็รู้สึกภูมิใจกับคำชมที่ได้มาใช่ไหม
เออ
มันคุ้มมันคุ้มใช่ไหมพี่
จริงๆแล้วพี่ภูมิใจกับหนึ่งเราส่องกระจกภูมิใจกับตัวเองสองคนในครอบครัว
อือหือ
อืม
เจ๊จริงๆคือแบบเจ๊แม่งดูเด็กมากแล้วเจ๊ดูแบบสดชื่นมาก
อืม
คือแก่ทุกอย่างมันก็ตกปวดปากมันก็ม้ำลงใช่ไหมคือหน้าไม่เศร้ามันก็ดูหน้าเศร้าดูหมองอย่างเงี้ยเพราะทำแบบเหมือนมันสมายมันยิ้มอยู่ตลอดเวลา
หน้าเด็กนี้มีเด็กมาจีบไหมครับ
เอามาไม่อะค่ะ
เออ
ไม่
อ่า
<laughs>
ไม่ปฏิเสธนะ
<laughs> อ่า
เออ
ไม่หรอกไม่ชอบเดี๋ยวนี้เข้าวัดอย่างเดียว
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ